สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิปลูน่าซีคลิปที่ 1275 นะวันนี้ลูน่า888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสารลูน่าซีตลาดคริปโตนะฮะ เมื่อคืนนี้นะฮะหรือเมื่อคืนของเมื่อวานนี้นะก็ตลาดอเมริกาปิดนะอันเนื่องมาจากเป็นวันหยุดขอบคุณพระเจ้านะฮะฉะนั้นมันก็จะมีข่าวแชร์กันอยู่2เรื่องนะเรื่องแรกเลยก็คือราคาบิตคอยน์ณวันขอบคุณพระเจ้าในแต่ละปีซึ่งราคาของบิตคอยน์ในยุควันขอบคุณพระเจ้าปี 2010 อันนี้ปี 2010 นะราคาเหรียญละ 9 บาทนะฮะหลายคนบอกรู้งี้ซื้อไว้ตั้งแต่ตอนนั้นป่านนี้ก็คงมีสภาพทางการเงินไปแล้วนะแต่คำว่ารู้งี้มันก็สายเกินไปแล้วฮะต้องบอกเลยว่าบางที เราอาจจะต้องคิดใหม่ว่ามันมีเหรียญตัวอื่นไหมนะฮะที่จะสามารถนะท้าชิงบัลลังก์หรืออาจจะไปเคียงคู่กับบิตคอยน์ในอนาคตได้นะกับอีกข่าวหนึ่งฮะซึ่งเป็นข่าวที่แชร์กันในโลกออนไลน์ค่อนข้างเยอะก็คือกรณีที่โดคอนเนี่ยนะฮะเขามีคำขอกับผู้พิพากษาศาลนะว่าขอจำคุกเขาเนี่ยแค่5ปีนะฮะซึ่งโทษของเขาสูงสุดก็คือ40ปีนะฮะในคดีของคุณซีแซดก็โทษสูงฮะแต่ผลสุดท้ายเนี่ยก็ลงโทษจริงๆแค่4เดือนฉะนั้นเนี่ยอยู่ดุลพินิจศาลนะต้อง รอดูความชัดเจนในวันที่11ธันวาไปแล้ว อีกข่าวหนึ่งก็จะเป็นการแจ้งนะฮะว่าสัญญาออปชั่น Bitcoin กับคริปโตเนี่ยนะฮะไอ้ Bitcoin กับ Ethereum จะหมดอายุซึ่งสัญญาออปชั่นก็จะหมดอายุเป็นรอบๆไปนะฮะ วันศุกร์นี้สัญญาออปชั่นหมดอายุ ถามว่าตามสถิตินะฮะเคยร่วงแรงๆไหมก็เคยมีนะฮะรอบเดือนมีนาก็มีร่วมแรงแต่ว่ามันเป็นกรณีที่ทำเนี่ยเขาขึ้นภาษีนะฮะศุลกากรตอบโต้นะแต่กรณีนี้เนี่ยถ้าเกิดมันมีข่าวดีมันก็อาจจะไม่ลงเพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยนะฮะโอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยเนี่ยนะ มันมีโอกาสมากขึ้นนะตอนนี้ 85% แล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ลงก็ได้นะฮะหลายคนนะ บอกว่านะฮะจะเก็บของไม่แน่คืนนี้อาจจะได้เก็บของหรือไม่ได้เก็บของหรือไปต่อเลยก็ได้นะฉะนั้นเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้นะอีกประเด็นหนึ่งฮะ ก็เป็นการรายงานนะฮะว่า XRP ใน Exchange ตอนนี้เหลือน้อยตั้งแต่วันที่6ตุลาแล้วแสดงให้เห็นว่าอุปทาน XRP เนี่ยที่บอกว่าเยอะแยะเนี่ยนะฮะอาจจะไม่จริงอย่างว่าเพราะอะไรฮะเพราะว่าในกระดานเนี่ยเริ่มเหลือน้อยตั้งแต่วันที่6ตุลาแสดงให้เห็นว่า ETF เนี่ยมากว้านซื้อแล้วอุปทานก็ไหลออกนะถึงแม้ว่าจะมีการปลดล็อกนะฮะทุกๆเดือนก็จริงอะแต่ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยการปลดล็อกตรงนี้เนี่ยก็ทำให้อุปทานมันเหือดแห้งจะคล้ายๆกับ Bitcoin หรืออุปทานช็อคนะอันนี้น่าสนใจนะฮะเพราะว่านี่เป็นการรายงานค่อนข้างชัดเจนนะฮะ อ่ะเรามาดูเรื่องแรกเลยก็อย่างที่บอกฮะคดีโดคอนนะเริ่มแชร์แล้วฮะใกล้ๆวันพิจารณานะเพราะถือว่าเป็นประวัติศาสตร์คริปโตที่ล่มกันในช่วงกระทิงที่แล้ว ไม่ว่าจะออกมาในทิศทางไหนนะก็ถือว่าเป็นการให้ความชัดเจนของตลาดจะลงโทษจำคุก4เดือนนะฮะ40ปีหรือจะยกฟ้องนะฮะก็เป็นดุลพินิจของศาลก็ขอให้โดรอดแล้วกันนะเกิดราศี ราศีสิงห์นะพระเสาร์เล็งราหูเล็งก็ต้องรับเคราะห์ไปนะฮะอาจจะติดคุก4เดือนแล้วไปออกนะฮะเดือนกุมภาปีหน้าก็ได้นะฉะนั้นก็ต้องดูไปนะฮะเพราะว่าโดเนี่ยขอติดคุก5ปี ว่ากันไปสำหรับคดีโดเพราะว่าแชร์กันทุกแพลตฟอร์มนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งก็เป็น pattern ของ Bitcoin ฮะเทรดเดอร์ก็มองว่ามันเป็นการย่อลงเพื่อขึ้นนะฮะครั้งก่อนเนี่ยนะฮะก็ย่อแล้วก็ขึ้นย่อแล้วก็ขึ้นสลับกันอยู่อย่างนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็มองเป็นมุมบวกว่าจะขึ้นนะฮะแต่ก็ต้องรอดูการย่ออีกรอบนึงคืนนี้นะเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยมันมีการย่อแบบนี้นะฮะย่อลงแล้วขึ้นใช่ไหมฮะหลังจากนั้นย่ออีกรอบนึงถึงจะขึ้นฮะแล้ววันนี้เนี่ยมันเผอิญว่ามีการหมดอายุของสัญญาออปชั่นใช่ไหมมันก็ดูเหมือนจะโค้งๆลงแบบเดียวกันนะคุณดูนะ ย่อลงรอบแรกใช่ไหมแล้วขึ้นแล้วย่อลงใช่ไหมแล้วก็ขึ้นแล้วขึ้นยาวเลยอันนี้ก็เหมือนกันฮะลงนะฮะขึ้นแล้วก็ย่อลงแล้วก็ขึ้นอันนี้เหมือนกันฮะคุณดูนะมันย่อลงแล้วแต่มันยังไม่เป็น W ไงนะฮะมันยังไม่เป็นตัว W ฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีย่ออีกเล็กน้อยหรืออาจจะไม่ย่อเลยก็ได้นะแต่มุมมองภาพใหญ่เนี่ยก็ขึ้น อีกอันนึงเป็นภาพใหญ่ฮะอันนี้ก็เป็น pattern ในอดีตของ Bitcoin ในปี 2024 กับปี 2025-26 นะเขาก็มองว่าทรงเหมือนกันเลยนะฮะครั้งก่อนก็เป็นลักษณะขึ้นเพื่อให้ความหวังหลังจากนั้นทุบเก็บของแล้วไปยาว นะฮะก็รู้ๆกันนะฮะผมก็ให้ดูไปเมื่อวานนี้นะฮะว่า สุดท้ายแล้วมันก็ทุบเก็บของแหละเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่เก็บของมันจะไม่มีกระเป๋าเพิ่ม อันนี้มันมีกระเป๋าที่โฮบิตคอยไว้พันบิตคอยเพิ่มเนี่ยแสดงว่าเก็บของ ใช่ไหมฮะมันต้องมีคนคือถ้าเกิดมันไม่มีดีเนี่ยนะฮะมันจะไม่มีผู้ซื้ออันเนี้ย ราคาลงแต่มันมีผู้รับซื้อเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีอะไรดีๆหลังจากนี้นะอันนี้ก็เป็น pattern รอบใหญ่นะเขามองว่าจะทำ1 2 3 4นะจบ5นี่คือปลายปี 2026 นะฮะก็คือดวงของ Bitcoin เนี่ยมันจบรอบก็คือวันที่22พฤศจิกายน69เนี่ยช่วงเวลามันค่อนข้างตรงนะไอ้ wave 5เนี่ยนะฮะคุณดูนะรอบนี้ทุบใช่ไหมฮะขึ้น1 2 3 4 5ใช่ไหมไอ้3เนี่ยน่าจะเกิดในช่วงหลังจากประธานเฟดคนใหม่ คือขึ้นรอบนี้เนี่ยคุณดูนะ1ใช่ไหมขึ้น1เนี่ยไอ้1เนี่ยน่าจะเป็นกรณีการแจกเงินนะฮะไม่ใช่แจกเงินเป็นการคืนภาษีเอาถ้าเกิดพูดนะตามเหตุการณ์ตามเว็บพวกนี้เนี่ยตามเว็บพวกนี้นะ1เนี่ยการขึ้นรอบที่1เนี่ยนะน่าจะเป็นการคืนภาษี เพราะอย่างที่ผมบอกไงคนได้คืนเนี่ยนะฮะเขาจะขอตั้งแต่เปิดศักราชเลยนะฮะมกราก็ขอคืนเลยนะฉะนั้นเนี่ยไอ้1เนี่ยอาจจะเป็นเงินที่ได้จากการขอคืนภาษีได้นะฮะได้เงินภาษีที่กฎหมาย Big Beautiful อ่ะ เสร็จแล้วก็อาจจะย่อนะฮะทำกำไรหลังจากนั้นขึ้นยาวไอ้ช่วงนี้จะตรงเวลากับช่วงที่ประธานเฟดคนใหม่ก็คือเจอโรมพาวเวลพ้นจากตำแหน่งหลังจากนั้นเนี่ยคนที่มาใหม่เนี่ยเขาก็ต้องลดดอกเบี้ยทำอะไรสักอย่างในลักษณะที่ทำให้ตลาดมันสดใสใช่ไหมฮะเพื่อจะให้ทำชนะการเลือกตั้งใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่มีประธานเฟดใหม่นะประธานเฟดใหม่เข้ารับตำแหน่งนะฮะแล้วก็ประกาศ หลังจากนั้นพอมันขึ้นเสร็จแล้วก็มีการทุบทำกำไรนะเป็น wave ที่ 4 พอ wave ที่5เนี่ยน่าจะเป็นช่วงใกล้ๆเลือกตั้ง เพราะว่าทรัมป์เนี่ยเขาจะแจกเงิน 2,000 ดอลลาร์สหรัฐใช่ไหม ก่อนเลือกตั้งกลางเทอมก็คือจะแจกเพื่อจะหวังผลคะแนนแน่นอนแล้วล่ะนะฮะเพราะว่าทรัมป์ก็เคยทำนะฉะนั้นแล้วเนี่ย แต่ละภูนะต้องเรียกว่าเป็นภูนะเป็นภูเขานะ แต่ละภูมีเหตุผลของมัน ก็คือมี story ของมันไล่ตามนี้นะอันนี้ถือว่าเป็นการตีกราฟสอดคล้องกับข้อเท็จจริงนะฮะ อีกอันนึงคือ Doge นะฮะผมรออยู่ฮะคือผมหวังกับ Doge เนี่ยนะครับเพราะอะไรเพราะ pattern ของ trader เนี่ยมันตรงมา2ครั้งนะ ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งนี้เนี่ยถือว่าขึ้นน้อยนะฮะ ครั้งนี้ขึ้นประมาณเกือบ10อันนี้15นะ10 15นะฮะรอบนี้เนี่ยนะฮะ wave ถัดไปคือมันเกือบเกือบ1ดอลลาร์แต่อย่างที่บอกฝรั่งเนี่ยเวลาเขาจะทุบขายของเขาก็ขายก่อน1ดอลลาร์ เขาตีหัวเราก่อนแน่นอนฉะนั้นเราต้องตีหัวเขาก่อนนะขายมันตั้งแต่ 0.095 พยายามดูเงินบาทนะ อย่าไปดูคือดูอัตราแลกเปลี่ยนเทียบเคียงด้วยแล้วหย่อนลงมาด้วยไม่ใช่ว่า1ดอลลาร์นะคูณ32คูณสัก30ก็พอนะหย่อนลงมาบ้างเพราะว่าฝรั่งเวลาเขาขายเป็นเงินดอลนะของเรามันขายเป็นเงินบาทเดี๋ยวอัตราแลกเปลี่ยนช่วงนั้นเนี่ยมันผันผวนขึ้นมามันจะทำให้ จากเดิมคุณตั้งออเดอร์ไว้มันจะไม่ตัดอ่ะนะฮะอันนี้ก็ดูกันไปนะสำหรับ wave ถัดไปนะฮะเพราะตรงมา2รอบแล้วฮะรอบที่1รอบที่2นะผมก็ยังมองว่าสักวันหนึ่งมันต้องมานะ trader นะอ่ะเป็นกำลังใจให้นะหลายๆคนที่ถือ Doge กะว่าจะได้เงินจาก Doge ไปเที่ยวปีใหม่นะ อีกอันนึงอันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะคือมันก็มีหลายแพลตฟอร์มแชร์ข้อมูลนะฮะว่า ตอนนี้ XRP เนี่ย <coughs> ที่อยู่ใน Binance นะอยู่ใน Exchange เนี่ยตอนนี้มันน้อยลงนะฮะแล้วมันน้อยลงตั้งแต่ต้นเดือนตุลานะเนี่ยมันเริ่มน้อยลง ราคามันไม่ขึ้นก็จริงฮะแต่อุปทานมันน้อยลง มันแสดงให้เห็นว่าตั้งแต่มีการออก ETF Crypto XRP เนี่ย มันหายไป นี่แค่เดือนเดียวนะมันหายไปแล้วนะมันเริ่มหายไปแสดงให้เห็นว่าหลังอย่างนี้อุปทานมันจะช็อก หลายคนบอกไม่ช็อกหรอกมันปลดล็อกทุกเดือนนะก็มันก็ไม่แน่ไงอะไรก็ไม่แน่นะฉะนั้นเนี่ยที่เราบอกมันเฟ้อเนี่ยมันอาจจะไม่เฟ้อจริงๆก็ได้นะเพราะอะไรเพราะว่าคนก็เอาไปทำโปรเจกต์ต่างๆเพราะ use case ของ XRP เนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะ ETF นะยังมีไปทำธนาคารนะไปทำการโอนเงินนะไปทำ stable coin เขาจะต้องซื้อเอาไว้เสียค่าธรรมเนียม เขาเรียกค่าแก๊สในการโอน stable coin อะไรพวกนี้ฉะนั้นเนี่ยนะธนาคารเนี่ยเขาไม่ได้เก็บ XRP ไปเพื่อทำกองทุนอย่างเดียวเขายังต้องเก็บเอาไว้เพื่อสำรองในการจ่ายค่าแก๊สด้วยค่าแก๊ส stable coin แล้วก็ยังเอาไว้ทำโปรเจกต์นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายที่ use case เขาเกิดเยอะแยะนะฮะฉะนั้นเนี่ยนะ XRP เนี่ยถ้าหลายๆโปรเจกต์รวมๆกันเนี่ยมันอาจจะไม่พอก็ได้ อย่าไปมองว่ามันไม่ขึ้นนะฮะเพราะว่าถ้ามันขึ้นบางทีเราก็ตามไม่ทันตอนที่มันขึ้น2ดอลลาร์ใครจะไปรู้เห็นไหมหลายคนเนี่ยออกมาพูด คดีไม่จบ ไม่มีทางขึ้นนะผลสุดท้าย ตกรถ นะเพราะไปประมาทตรงนั้นแหละนะอย่าประมาทนะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะขอให้ถือไว้แล้วก็เหมือนคนที่เชื่อว่าบิตคอยน์อ่ะ จะ FOMO ในอนาคตเขาเชื่อได้ไงในเมื่อปี 2010 ทุกคนยังบอกว่าเป็น scam อยู่เลย เห็นไหมเขาเชื่อบนหลักฐานของเขาในความเชื่อของเขาที่ทุกคนส่วนใหญ่มองว่ามันไม่จริง คือถ้าเกิดคุณย้อนไปปี 2010 เนี่ยทุกคนมองว่าบิตคอยน์ก็คือ scam คือแชร์ลูกโซ่คือการหลอกลวงใช่ไหมคือเหรียญเกม มันจะไปทำอะไรได้เนี่ยคุณไปดูบทวิจารณ์สมัยก่อนนะโหด่าเป็นวรรคเป็นเวร แต่ทำไมเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปล่ะเห็นไหมแสดงให้เห็นว่าอะไรก็เปลี่ยนไปได้ฮะในอนาคตเนี่ยนะฮะฉะนั้นต้องบอกเลยว่า XRP ในมุมมองตอนนี้อาจจะมองเหมือน Bitcoin ในปี 2010 นะอาจจะมองในลักษณะนั้นแต่หลังจากนี้มันอาจจะเปลี่ยนไปเหมือน Solana เนี่ยก่อนกระทิงที่แล้วนี่ก็มองอีกแบบนึงนะ มองกันถึงขนาดว่าจะไป อะไรนะจะมาท้าชิง Ethereum ได้ยังไงผลสุดท้ายโอ้โหคุณดูสิตอนนี้ Solana นะบางคนถือไว้ตั้งแต่ยังไม่ถึง1ดอลลาร์หรือ1ดอลลาร์เนี่ยราคาไปสักไกลแล้วนะฮะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่มันจะไปไกลเนี่ยคุณก็พิจารณาเอาว่าเหรียญไหนจะมาคล้ายๆกับ Bitcoin นะฮะเพราะอะไรฮะเพราะหลายคนก็แชร์กันนะอีกประเด็นหนึ่งฮะ คือมันก็มีการพูดถึงเรื่องฟองสบู่ประเทศญี่ปุ่นนะ แต่ผมมองว่าถ้าเกิดรัฐบาลชุดนี้เนี่ยเขายังกู้เงินได้แล้วเอามาแจกต่อเนี่ยผมว่ายังไม่แตก อันเนี้ยตัวที่ทำให้แตกก็คือที่กู้เพิ่มนี่แหละนะที่บอกว่ากู้ไป21ล้านล้านเยนเนี่ย แล้วจะกระตุ้นเศรษฐกิจอีก7ล้านล้านเยนอะไรพวกนี้ฉะนั้นเนี่ยนะฮะเงินกู้ที่เขากู้รอบนี้มันก็เหมือนการบีบฝีที่มันกำลังจะระเบิด มันเป็นการเติมเชื้อซึ่งมันจะไปสอดคล้องกับดวงของบิตคอยน์ก็คือมันจะจบรอบวันที่22พฤศจิกายน69นะ แล้วมันก็หลังเลือกตั้งกลางเทอมด้วยมันไม่มี story อะไรที่เกี่ยวข้องกับการเมืองให้เล่นต่อพอมันไม่มี story การเมืองเนี่ยนะฮะ มันก็ดูไม่มองไม่ออกคือหนึ่งทรัมป์จะกระตุ้นเศรษฐกิจไปเพื่ออะไรในเมื่อตัวเองก็หมดวาระใช่ไหม มันก็มีอย่างเดียวก็คือคนที่ จะลงรอบใหม่ก็ต้องขายฝันกันไปฉะนั้นแล้วเนี่ย story เนี่ยนะฮะคือทรัมป์เนี่ยต้องรักษาฐานเสียง ข้างมากเอาไว้เพื่อไม่ให้มีใครยื่นถอดถอนตัวเองเท่านั้นแหละ นะฮะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูกันไปนะฮะเพราะว่าผมมองแล้วว่าฟองสบู่ญี่ปุ่นเนี่ย คงน่าจะเป็นงบประมาณรอบนี้น่าจะเป็นตัวบีบฝีนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็น่าจะเกิดวิกฤตคุณดูสิขนาด อัตราแลกเปลี่ยนเงินเยนเนี่ยนะฮะ ขึ้นพรวดๆนะขนาดนี้ดอกเบี้ยญี่ปุ่นขึ้นพรวดๆเนี่ยนะฮะคนขายบิตคอยน์เนี่ยของกองทุนที่คุณเห็นไปเนี่ยยังขายทุบกันขนาดนี้แล้วถ้าเกิดฟองสบู่เงินเยนมันมีปัญหาขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นนะ ใช่ไหมฮะมันจะเป็นสึนามิใหญ่หรือเปล่านะแล้วมันจะทำให้ไมเคิลเซลเลอร์เนี่ยมีปัญหาหรือเปล่าคือถ้าเกิดราคาบิตคอยน์มันลงเอาลงเอาอ่ะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดวิกฤตที่บิตคอยน์หรอกมันเกิดวิกฤตอย่างอื่นแล้วมันกระทบกับบิตคอยน์มากกว่า คือมันอาจจะเกิดวิกฤตเงินเยนนะฮะที่หลายคนคาดการเอาไว้นะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มากระทบกับผู้กู้เงินเยนที่มาลงหุ้นลงอะไรพวกนี้ แล้วพอกระทบเสร็จมันก็มากระทบราคาบิตคอยน์แล้วมากระทบไมเคิลเซลเลอร์ไปเป็น step แล้วดวงไมเคิลเซลเลอร์เนี่ยราหูจะทับหลังวันที่22พฤศจิกายน69ถึง10มิถุนายน71เนี่ย มันก็ดวงคล้ายกับลูน่า มันก็ครบรอบพอดีนะฮะมันก็ครบรอบตลาดหมี ฉะนั้นเนี่ยก่อน22พฤศจิกายน69เราก็ถอยใช่ไหม ถอยมาถือเงินสดไว้รอใช่ไหมแล้วพอหลัง22พฤศจิกายน69ก็มาดูทรงกันอีกทีว่าเอ๊ะกราฟมันจะลงมาสุดแค่ไหนนะเราก็ค่อยเข้าไปซื้อในช่วงตลาดหมีอีกรอบหนึ่งก็เล่นตามวัฏจักรอย่างนี้แต่มันก็จะมีเหตุปัจจัยตามที่บอกแหละนะและถ้าเกิดมันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจจริงๆนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีเหตุผลให้ทำ QE ใช่ไหม มันก็จะหมด คือทำเนี่ยเขาทำ QE เนี่ยตอนที่เขาหมดวาระ รอบหน้าเนี่ยก็อาจจะเป็นเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะเหมือนโควิดอะนะ โควิดเนี่ยมันมาเกิดตอนท้ายเลือกสมัยของทรัมป์ใช่ไหมฮะแล้วทรัมป์เนี่ยก็ กู้เงินมาแจก นะฮะกู้เงินมาแจกเนี่ย ทั้งสิ้นเนี่ยนะฮะรอบแรก 1,000 ดอลลาร์นะแล้วก็อีกรอบหนึ่ง600ดอลลาร์ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดวิกฤตใช่ไหมอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นทรัมป์ก็อาจจะมีโอกาสทำ QE อีกรอบหนึ่งเพราะลดดอกเบี้ยเนี่ย ประธานเฟดคนใหม่ก็คงจะลดจนถึงเกือบศูนย์แล้วอะนะฮะหลังจากนั้นมาก็เหลืออย่างเดียวคือ QE นะก็จะเข้ารอบพอ QE เสร็จนะมันก็ขึ้นอีกรอบหนึ่ง <laughs> ก็ขึ้นอีกรอบหนึ่งแล้วก็วนมาอีกรอบหนึ่งอ่ะก็เป็นไปตามวัฏฏะนี้ อย่างที่บอกฮะว่าตัว บิตคอยเองเนี่ยนะฮะในวันขอบคุณพระเจ้านะ ปี 2010 นะฮะอยู่ที่9บาทนะแล้วมาจนถึง4ล้านอ่ะจาก9บาทถึง4ล้านเปลี่ยนชีวิตไหมสมมตินะคุณซื้อตอนนั้นเนี่ยนะฮะคุณซื้อเอาง่ายๆเลยคุณซื้อลอตเตอรี่ 1,000 กะถูกวันที่1เปลี่ยนชีวิตใช่ไหมในปี 2010 1,000 ใช่ไหมฮะคุณเสียค่าลอตเตอรี่ 1,000 นะผมจะบอกงี้ไอ้ 1,000 เนี่ยมันเป็นลอตโต้ ที่ทายผลได้ตลอดชีวิต มันไม่เหมือนลอตเตอรี่ที่พอออกงวดหนึ่งกลายเป็นเศษกระดาษ สมมตินะถ้าคุณซื้อปี 2010 นะฮะแล้วคุณมีเงินอยู่ 1,000 บาทคือซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเอา10ใบเลยเปลี่ยนชีวิต30ล้านไอ้60ล้านนะเปลี่ยนชีวิต หาร9บาทอ่ะ คุณจะมีบิตคอยน์ในทั้งหมด111เหรียญ111เหรียญแล้วคูณไป4ล้านอ่ะเหรียญละ4ล้านอ่ะ คุณจะมีเงินเท่าไหร่ คุณจะมีเงิน444ล้านนะวันนี้ จาก111เหรียญนะ111เหรียญ คุณจะมีเงิน400กว่าล้านในวันนี้นะฮะในวันนี้เห็นไหมฉะนั้นเนี่ย คือแล้วแต่ผมจะบอกอย่างนี้คุณฟังอย่างเงี้ยคุณบอกว่ามันดูเหมือนง่าย แต่ผมจะบอกงี้ในช่วงที่ผ่านตรงนี้มาเนี่ยมันมีทั้งตลาดหมีตลาดกระทิงมันวัดใจหลายรอบมาก คนที่จะถือตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้ได้เนี่ยต้องเป็นคนที่ไม่สนใจอะไรเลยจริงๆ คือไม่สนใจมันจะขึ้นจะลงจะอะไรไม่สนใจนะสนใจอย่างเดียวถึงเป้าเมื่อไหร่ขายเมื่อนั้น มันก็เหมือนลูน่าไม่สนใจจะขึ้นจะลงเพราะว่าเราสนใจแค่ตัวคูณเรามีนะฮะตัวคูณเรามีเท่าไหร่ มันก็เหมือนเรามีบิตคอยน์อ่ะก็คือตัวคูณเรามีเท่าไหร่นะแล้วมีเป้าหมายเท่าไหร่เราถึงจะเห็นไงฮะว่าผ่านมา15ปีเนี่ย นะฮะทำไมมันมีวาฬยุคซาโตชิเนี่ยโอนมาขายที่ราคา 100,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อ1บิตคอยน์เพราะว่าเขาตั้งเป้าว่าถ้าบิตคอยน์ถึง 100,000 แล้วเขาจะขาย เขาอาจจะตั้งเป้าไว้อย่างนั้นเขาถึงมาโอนในช่วงนั้นนะฮะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนเขามีเป้าหมายในใจอ่ะไม่เหมือนกัน นะฮะก็พิจารณานะเพราะว่านี่ก็เป็นตัวอย่างนะแต่อย่างที่บอก รู้งี้มันก็คงไม่ทันที่จะเข้าด้วยเงินน้อยนิดอ่ะคือคุณมีเงินอยู่ 1,000 บาทคุณมาเข้าบิตคอยน์ตอนนี้มันคงไม่ทันแล้วล่ะที่จะเปลี่ยนชีวิตมันอาจจะ ขึ้นบ้างแต่ตะมุตะมิอ่ะผมเคยซื้อไว้ตอน 16,000 นะ ตอน 16,000 ที่มันลง 16,000 อ่ะ มันขึ้นมานิดเดียวนะฮะจากหมื่นเป็นแสนน่ะแค่นั้นแหละนะฮะมันไม่เปลี่ยนอ่ะ ถามว่าพอมันไม่เปลี่ยนทำไงก็คือเราก็ต้องไปเล่นตัวย่อย แล้วตัวย่อยมีอะไรบ้างตอนนั้นมันก็มีอะไรอ่ะมีเหรียญที่อยู่1ใน 10อันดับแรกอ่ะ นะฮะถามว่าขึ้นมา มันก็ไม่เปลี่ยนใน4ปีใช่ไหมเพราะว่าบิตคอยน์เนี่ยมันใช้เวลาตั้ง15ปีนะ จากพันเนี่ยมันกลายเป็น400กว่าล้าน 1,000 บาทกลายเป็น400กว่าล้านคุณต้องรอไปถึง15ปี ถ้าจะให้1,000นะ ฉะนั้นเนี่ยตัวคูณเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญถ้าณวันนั้นมีตัวคูณเยอะมันก็ออกไปเร็วนะณวันนั้นคุณมีตัวคูณน้อยมันก็ออกไปช้า มันก็แล้วแต่พื้นฐานของแต่ละคนเนาะ ส่วนเรื่องกรณีที่กระทรวงการคลังเนี่ยนะฮะเขาซื้อพันธบัตรรัฐบาล ระยะยาวนี่อันนี้ว่ากันไปนะอันนี้ก็เป็นเรื่องวิกฤตที่คุณสกอตเนี่ยจะต้องไปแก้ เนี่ยเห็นไหมคดีโดเนี่ยแชร์กันเยอะ นะฮะไม่ว่าจะเป็นด็อกนี่ก็แชร์กันเยอะนะฮะนี่ pattern Bitcoin ฮะคือเทรดเดอร์เนี่ยเขาทำนาย pattern Bitcoin ซึ่งมันจะไปจบเนี่ยนะฮะรอบนะการขึ้นรอบนี้ก็คือ wave ที่1นะที่ผมให้คุณดูอะรอบเนี้ยเนี่ย ไออันที่1เนี่ยนะฮะคือขึ้นจากตรงนี้มาถึงตรงนี้เนี่ยนะฮะก็คืออันเนี้ย ในเดือนมีนา เห็นไหมขึ้นจากตรงนี้มาถึงตรงนี้เดือนมีนามันก็ไปตรงกับช่วงคืนภาษีพอดีมกรากุมภามีนาแสดงว่าการขึ้นตรงนี้เกิดจากการคืนภาษี ที่มีการคืน ตามกฎหมาย Big Beautiful อ่ะ เหตุผลมันมีไงมันมีสตอรี่รองรับมันก็เลยเกิดกรณีที่วาฬมาช้อนซื้อกันตรงเนี้ย มันเลยเกิดกรณีนี้นะเพราะเขารู้ว่ามันจะมีการคืนภาษีกันตรงนี้ฉะนั้นเนี่ยมันก็มาซื้อกันในช่วงนี้นะพันบิตคอยพันบิตคอยพันบิตคอยใช่ไหมฮะ มันสอดคล้องกันพอดีอีกประเด็นหนึ่งก็คือกรณีญี่ปุ่นนะทรัมป์ก็เรียกร้องให้นายกญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ ลดน้ำเสียงพูดถึงเรื่องไต้หวันลงมาก็คืออ่อนลงบ้างนะอ่อนลงบ้าง ผมก็ไม่รู้ว่านัดแนะกันไว้หรือเปล่านะ เป็นแผนไงวางเป็น pattern ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ตอนนี้เขาอ่อนลงนะทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิมนี่เป็นการแชร์เรื่องโดคอนฮะ จะจำคุก40 ปี 5 ปี หรือยกฟ้องลุ้นเอานะ11 ธันวานี้อาทิตย์หน้าอาทิตย์นู้นสิอาทิตย์นู้นนะก็แชร์กันเยอะฮะไม่ว่าจะเป็น สำนักข่าวต่างๆนะก็พูดถึงประเด็นนี้นะฮะ อีกอันนึงนะฮะ NVIDIA คือเขามองฮะคนนี้เขามองว่า NVIDIA เนี่ยทรงมันคล้ายๆกับไอ้ซิโก้นี่นะฮะเนี่ยทรงมันเหมือนกันนะ ขึ้นเหมือนกันนะเขาบอกว่าไอ้จุดสูงสุดเนี่ยมันยังไม่จบนะ ถ้าเกิดคุณอยู่ตรงนี้เนี่ยแสดงว่ายังไปต่อฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันน่าจะลงในปลายปี 2026 นะ ยังมี เหตุปัจจัยให้ขึ้นอีกรอบหนึ่งแบบนี้นะถ้าเกิดทรงเดียวกันนะแต่มันก็เหมือนกันจริงๆนะค่อนข้างเหมือนกัน อันนี้เป็นราคาบิตคอยน์ฮะผมก็พูดง่ายๆฮะวันขอบคุณพระเจ้าปี 2010 เนี่ยราคาบิตคอยน์อยู่ราวๆ9 บาทนะเมื่อเห็นราคาแล้วคุณก็จะบอกว่ารู้งี้ซื้อไว้เสี่ยงโชคสักก็ดีนะฮะแต่มันก็สายเกินไปแล้วล่ะเพราะว่าเงิน 1,000 บาทเนี่ยคุณเอามาซื้อมันก็คงไม่ได้กี่เหรียญ แล้วมันคงจะไม่เปลี่ยนชีวิตโดยง่ายนะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่สายเกินไปที่คุณจะมาคิดใหม่นะที่เหรียญอื่นเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายๆกันไหมนะฮะก็ดูกันไปนะส่วนทรัมป์เองก็บอกว่าจะลดภาษีเงินได้โดยสิ้นเชิง อันนี้ไม่รู้ว่าทำได้จริงหรือเปล่าต้องรอดูในอนาคตส่วนปูติน ก็ตอบรับสัญญาสันติภาพนะแต่ต้องคุยกันหน่อยนะฮะอาจจะจบเร็วๆนี้นะคือตอนนี้เนี่ย movement ของสงครามเนี่ยอาจจะค่อยๆ หาทางลง ปูตินก็อยากลงยูเครนก็อยากลง แต่มันมีประเทศหนึ่งที่ไม่อยากลงก็คือสภาพยุโรป คือพอยูเครนจะเอาเนี่ยสภาพยุโรปก็ยื้อนะเพราะอะไรฮะเพราะว่า เค้กตรงนี้มันอาจจะไม่แบ่งให้กับยุโรปหรือเปล่า คืออย่าลืมนะฮะทุกคนลงขันกันไปเนี่ยมันต้องมีแบ่งเค้ก ถ้าเกิดไม่แบ่งให้ยุโรปเองมันก็ไม่จบอะนะฮะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องคุยกัน แต่ที่แน่ๆเนี่ยทรัมป์อยากให้จบเพราะทรัมป์อยากให้จบก่อนปีหน้าเพราะคืออย่างนี้ทรัมป์เขาบอกว่าสงครามรัสเซียยูเครนจะต้องจบในวันแรกที่เขาดำรงตำแหน่งใช่ไหมแต่ตอนนี้มันก็เลยมานานแล้ว ฉะนั้นเนี่ยทำไมเขาต้องเร่งเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเขาเอาไปหาเสียงเลือกตั้งกลางเทอมไม่ได้ คุณนึกออกไหมเดี๋ยวถ้าก็บอกว่าเนี่ยเห็นคุยโม้ไว้ว่าจะให้สงครามจบไม่จบ เขาต้องเอาตรงเนี้ยผลตรงเนี้ยไปคุยกับประชาชนชาวอเมริกาให้ได้ว่าเนี่ยเขาทำได้จริงเขาทำให้สงครามจบแม้จะช้าไปนิดแต่ก็จบ นะฮะแต่ก็จบเห็นไหมมันก็คุยได้ช้าแต่จบ แต่ถ้าช้าแล้วไม่จบนะฮะแล้วยืดเยื้อไปเนี่ยนะฮะมันจะกลายเป็นว่าผลลบกับทรัมป์เองนะฮะอันนี้มันเป็นเหตุผลที่ทำไมทรัมป์บีบเอาบีบเอาให้มันจบนะฮะแต่ปูตินเองก็อยากลงจากหลังเสือแย่แล้วฮะแต่หาทางลงสวยๆไม่ได้นะก็ต้องดูไปอันนี้คุณกียองจูพูดถึงประเด็นเรื่องขาขึ้นขาลงเอาว่ากันไปนะอันนี้เป็น use case ของ XRP นะฮะ ผมก็รออยู่นะ Dogecoin นะฮะมาสักทีเถอะนะฮะส่วน Ripple ตอนนี้ Stable Coin ในตะวันออกกลางเนี่ยนะฮะเริ่มมีการใช้เป็นหลักประกันในการกู้ยืมเงิน อย่างที่บอกฮะว่า XRP เนี่ยนะฮะมันไม่ได้ใช้เพียงแค่ ETF มันยังเอาไปใช้ในกรณีที่เอาไปเป็นค่าแก๊สในการโอน Stable Coin ด้วย นะฮะแล้วโปรเจกต์ต่างๆที่ Ripple เนี่ยทำเพราะ use case เขามีหลายหลายอย่างนะคุณลองดูนะนี่คือ use case ของเขามันมีทั้ง ETF มีทั้งเอาไป เป็นเงินสำรองนะฮะเอาไปทำ โปรเจกต์ต่างๆนะฮะ Stable Coin อะไรพวกนี้ มันเยอะไปหมดอะนะฮะฉะนั้นเนี่ย XRP มันถึงได้เกิดกรณีขาดสภาพคล่องไงขาดตลาดไอ้ที่ว่าเยอะมันอาจจะไม่เยอะจริงๆอย่างว่าก็ได้นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่า มันจะมีเหตุปัจจัยอื่นไม่ใช่เฉพาะ ETF ตัวเดียวที่ทำให้หาย อันนี้เป็นกรณีคนที่ลงทุนนะจาก 300,000 มาเป็นเงิน 1,200 กว่าล้าน ต้องบอกเลยว่ากว่าจะก้าวถึงจุดนี้คุณจะต้องรู้สึกนะฮะรู้จักนะการมีวินัยและความอดทน นะคุณลองไปอ่านดูอันนี้คุณอีกบรรพตนะแต่รู้สึกคุณอีกตัวปลอมนี้มากดติดตามผมแต่ผมมากดติดตามคุณอีกตัวจริงอยู่แต่อีกตัวปลอมมากดนะผมก็เลยรู้ไง คือคนที่เป็นตัวจริงส่วนใหญ่มันจะมีเครื่องหมายถูก เครื่องหมายถูก นะฮะตัวจริงอ่ะส่วนใหญ่จะมีเครื่องหมายถูกตัวปลอมเนี่ยนะฮะมันจะไม่มีเครื่องหมายถูกเนี่ยผมถึงก็ยอมนะฮะเสียเงินรายเดือนเนี่ยนะฮะเพื่อให้ Twitter ผมมันมีเครื่องหมายถูกไง เพราะอะไรเพราะว่ามัน มีคนเอารูปผมไปใช้อยู่เหมือนกันนะฮะแต่ก็ขี้เกียจตามนะให้ Twitter เขาตรวจสอบของเขาเองกันนะฮะฉะนั้นเนี่ยพยายามเน้นนะฮะติดตามคืออย่างที่บอกเลยว่าขนาดสำนักข่าวดังๆเนี่ยยัง fake news ยังปล่อย fake news ได้ก็เลยไม่รู้จะเชื่อใครขนาดมาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องกลายเป็นว่าเราต้องชั่งน้ำหนักข่าวด้วยตัวเองด้วย อันนี้ก็ จะได้ไม่ประมาทนะอ่ะก็ว่ากันไปอันนี้เป็นบทความของคุณอีกนะผมไม่พูดฮะเพราะว่าต้องการให้คุณไปอ่านบทความของเขาเองนะ มันเป็นลิขสิทธิ์ของเขาฉะนั้นเนี่ยคุณก็ลองไปอ่านดูอันนี้ก็ถือว่าประชาสัมพันธ์ให้เราจะได้มาเป็นเคสนะฮะในการ พัฒนา นะด้าน mindset นะในการลงทุนนะฮะก็ว่ากันไปฮะวันนี้นะเตรียมใจนิดนึงถ้าเกิดลงก็คือสัญญาออปชั่นหมดอายุนะ แต่ถ้าขึ้นนะแสดงว่านักลงทุนเนี่ยนะฮะไม่คิดว่ามันจะลงนะฮะก็ยังถือต่อซื้อต่อนะก็ฝากไว้เท่านี้ฮะสวัสดีครับ